นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่สมศรีอยู่ที่วัดนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมภาพบรรยากาศสวยงามข้างหลังนี่เลยค่ะ ก็มาถวายเพลพระท่านรูปมีพระสงฆ์อยู่ที่วัดรูปเดียวนะคะ วันนี้เพราะว่ารูปอื่นสองรูปนิมนต์ถูกนิมนต์ไปทำ กิจสงฆ์เนาะเพื่อนๆค่ะนิมนต์ไปที่อื่นเนาะแต่ก็ยังมีพระสงฆ์ที่อยู่ที่วัด อยู่รูปหนึ่งแม่สมศรีก็ มาทำกับข้าว นึ่งข้าวหุงข้าวที่วัดเลย เตรียม ไว้บนโต๊ะเรียบร้อยแล้วเหลือท่านจะมาฉันนะคะเพื่อนๆค่ะมาร่วมถวายอาหารเพล กับแม่สมศรีในวันนี้ด้วยกันไปพร้อมๆกันนะคะ ยังอยู่ในชุด อ่าเพราะว่าเข้าครัวค่ะ เอาผ้ากันเปื้อนเอาอะไรมาใส่เดี๋ยวจะต้องไปเก็บของเก็บถ้วยเก็บจานที่ ทำไว้เดี๋ยวให้ท่านพระสงฆ์ ฉันเสร็จแม่สมศรีก็ จะกินข้าวก้นบาตรต่อแล้วก็จะไปเก็บถ้วยเก็บจานมากับสาวน้อยนะคะวันนี้ทางวัดก็จะเงียบเป็นพิเศษเพราะว่า พระสงฆ์ ถูกนิมนต์ไปที่อื่นเนาะเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องชาวไทยก็ ยังไม่ได้มากันนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้มีแม่สมศรีกับน้องซันล่ามาแค่สองคนค่ะที่วัดค่ะเงียบสงัดมากเลยนะแต่ว่าทางวัดบรรยากาศดีมากเลยข้างนอกวันนี้แดดออก ก็คือแบบ ไม่มีฝนนะคะเพื่อนๆค่ะมาร่วมอนุโมทนาสาธุ ด้วยกันกับแม่สมศรีนี่ค่ะชีวิตแม่สมศรีในวันนี้ในต่างแดนนะคะเพื่อนๆค่ะมาอยู่ที่วัดไทยวัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัด ศรีรัตนาราม แมนเชสเตอร์ ยู เค ค่ะเพื่อนๆค่ะวัดแห่งนี้ก่อตั้งมาสิบห้าปีแล้วนะคะครบรอบสิบห้าปีแล้วค่ะ
มีใครมาเลย มีใครมาเลยเหรอ
มาคนเดียวมากับลูกนู่นนะคะ
ไหน
นายนั่ง
อ๋อ
<laughs> กินต้มมาม่าอยู่
เอา เปิดมากินเนาะ
ซาร่า come on เร็วๆ come here มา come on มากับแม่มายกนั่งลง นั่งลงยกมือ
นะสาธุสาธุ
สา ธุ
ไม่ได้กวดน้ำใช่ไหมกวดในใจเนาะ
ค่ะ ยังไม่เคย
สัพพโรควินิพุตโตสัพพทันตาภวัติโต สัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวัสสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเทภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีริจนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังบาลังปฏิสังขโยนิโสปิตปาตังปฏิเสวามิ เนวัตวายนะมัทายนะมันธนายนะวิภูตนายะยาวเทวอิมัสสกายะสติติยายาปนายวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยาลุกหายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินะปัญจเวทนังนุปาติสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะพาตุวิหารโรจาติ สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มีในตู้ไม่มีน้ำผลไม้สักหน่อยไม่มีเนาะ
มีน้ำผลไม้เอาไหมคะหรือว่า
เอาใส่แก้วมาสักแก้วเนาะ
เอา
น้ำอะไรก็ได้
น้ำส้มน้ำน้ำผลไม้โอเคค่ะ
น้ำต้มก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้
มีทั้งข้าวเหนียวข้าวสวย
เอาข้าวเหนียวดีกว่า นึ่งมาหรือนึ่งที่นี่
นึ่งที่นี่เลยค่ะหนูเห็น
หนูเยอะนึ่งเยอะไหม
หนูนึ่งที่แกอ่า
หรือหรือแค่นี้
มันมีที่อยู่ในหม้อหนูก็นึ่งหมดเลยเอาข้าวสวยไหมคะ
อืม ไม่เอา
ไม่เอานะ
ข้าวเหนียว
ถ้างั้นหนูจะได้
แต่ข้าวเหนียวนึ่งอันที่ตกใจนี่หมดแล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้เอาที่มันแข็งๆอีก อีกกล่องนึงใส่นะ
แบบอืม
เพราะว่าดูมันแข็งเกินเลยไม่เอาใส่ค่ะ
อืมอืม
อ่านี่นะคะเพื่อนๆค่ะถวาย ถวายอาหารแล้วเดี๋ยวแม่สมศรีก็จะมาเก็บถ้วยเก็บจานนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาเป็นเด็กวัด เรามา ช่วยงานวัด เก็บถ้วยเก็บจานเก็บทุกอย่างที่เราทำนะคะ ชีวิตในต่างแดนวันนี้คุ้มมาก คุ้มจริงๆ ได้บุญเยอะนะคะ แล้วก็ทำไปค่ะ นี่นะคะเพื่อนค่ะทำไปนะ ปกติวันอาทิตย์คนจะเยอะมากแต่วันนี้ ก็คือ อ่าที่แมนเชสเตอร์มีคอนเสิร์ตมารีฮอนน่าค่ะเพื่อนๆพี่ๆพี่น้องชาวไทยก็ไปดู คอนเสิร์ตกันเยอะนะคะวันนี้นะคะมีคอนเสิร์ตใหญ่มารีฮอนน่า แต่แม่สมศรีไม่ได้ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาช่วยงานวัดนี่นะคะเพื่อนๆค่ะเก็บถ้วยเก็บจาน เก็บถ้วยเก็บจานนะคะเพราะว่า เราทำเสร็จแล้วก็เอามาล้าง ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เราจะไม่ทิ้งงาน ให้ให้ ไว้ให้คนอื่นเนาะ เราก็จะมาเก็บ ทุกอย่างที่เรา ทำเนาะเพื่อนๆค่ะ หม้อฝาหม้อ วันนี้เราอยู่ เราอยู่ที่วัดนะคะ มาทำความสะอาด อาจจะเสียงดังนิดนึง อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ระหว่างที่หลวงพ่อฉันแม่สมศรีก็มาเก็บครัว แล้วก็ พอหลวงพ่อฉันเสร็จแม่สมศรีก็ต้องไปเก็บของที่อยู่บนโต๊ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะชีวิตในต่างแดนในวันนี้ พาสาวน้อยมาวัดมาเอาบุญด้วยกันนะคะมาเอาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนพี่ๆทุกท่านค่ะ บุญกุศล เราอยากได้เราต้องสร้างเอง มาเร็วคนสวย
Sausage. I really like.
โอเค
Oh.
Come on นี่ค่ะสาวน้อย หนูสวัสดีมาสวัสดีหรือยัง วันนี้จะทำเหรอมาเป็นสาวน้อยไป
สวัสดีค่ะ
เย็บมาดีๆเฮ็ดดีๆเย็บเขามาดีๆ
สวัสดี
ไปแล้วนะคะ วันนี้เราพาลูกมาเป็นเด็กวัด
I want to
ให้เด็กๆได้ซึมซับความเป็นไทยเนาะถึงเราอยู่ต่างแดนเราก็จะไม่ลืมความเป็นไทย ค่อยๆซึมซับกันไปเนาะเพื่อนๆค่ะ ล้างเสร็จเราก็เช็ด น้ำร้อนมากนะคะ เพราะว่าควันขึ้นต้อง ระวังมือเราด้วย ล้างเสร็จเราก็เช็ดแล้วก็ จะเก็บเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าเราจะไม่ทิ้งงานไว้ให้ ไว้ให้ทางวัดไว้ให้ พี่น้องที่มาทีหลังเนาะ อะไรที่เราทำ แล้วสบายใจทำไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะทำไปเลยนะคะ สบายใจต่อเราและคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเกิดชาติใดก็ขอให้อยู่ ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ของพระพุทธศาสนา ตลอดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ เก็บถ้วยเก็บจาน ไม่มีใครมาบอกมาสั่งมาสอนว่าต้องทำแบบนี้เพราะเพราะเราเกิดเป็นชาวพุทธเนาะเพื่อนๆค่ะเรา จิตใต้สำนึกเราเนาะ นี่แหละค่ะ เก็บถ้วยเก็บจานขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมจะมีความสุขขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขปลอดจากโรคภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆตลอดไปค่ะรางวัลที่หนึ่งจงเป็นของทุกท่านสวัสดีค่ะ